ขออนุญาตเปิดดวงของแม่หญิงพิมคพานันท์ กับคำถามถามว่า แม่เปิดไพ่ให้หนูหน่อย จะเจอคนอุปถัมภ์เมื่อไหร่ หนูเหนื่อย วันนี้ขอพลังงานของไพ่มนตราพญาผึ้งเปิดทิศเปิดทาง มาดูพลังงานนี้ว่า สิ่งที่กำลัง ปรารถนา ที่อยากจะมีคนอุปถัมภ์ ไพ่กำลังบอกกับพลังงานนี้ว่าอย่างไร 1 2 3เฉลิมฉลอง ไพ่แห่งความสำเร็จ จริงๆแล้ว การที่จะมีคนอุปถัมภ์ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า คุณจะพบเจอคนอุปถัมภ์ในเชิงลักษณะของมิตรภาพที่ดีงาม มิตรภาพที่มีความผูกพัน มิตรภาพที่ มีความรู้สึกที่เวลาได้อยู่ร่วมกันแล้วจะมีความสุข คำว่าคนอุปถัมภ์ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนอุปถัมภ์ในด้านการเงินอย่างเดียว เพราะพลังงานของไพ่กำลังบอกว่าคุณมีคนอุปถัมภ์มีคนที่พร้อมสนับสนุนคุณอยู่รายล้อมกับตัวคุณรายล้อมกับชีวิตคุณอยู่แล้ว นี่คือเป็นพลังงานของมิตรภาพที่จะมาส่งเสริมการอุปถัมภ์ของคุณ และไพ่เดอะสตาร์นี่ก็คือเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตในด้านความรักหรือใดๆก็ตามที่เราต้องการที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เรามีความคาดหวังนั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันจิตใจของคุณเปี่ยมไปด้วยผู้หญิงที่ทรงสง่า ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คุณอาจจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้าม หรือแม้กระทั่งเพศเดียวกัน เพราะคุณเป็นคนที่โดดเด่น ใครเห็นก็รู้สึกรัก ใครเห็นก็รู้สึกว่าอยากจะเข้าใกล้ ในเชิงการเข้าใกล้นี้ไม่ได้เข้าใกล้ในเชิงชู้สาว แต่เป็นการเข้าใกล้ในเชิงสานความสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีงาม อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วรู้สึกเหมือนมีแสง คุณกำลังฉายแสงให้กับผู้คนนะคะ นี่คือเป็นไพ่เดอะสตาร์ เพราะโอ้โห ปรากฏการณ์นี้บอกได้เลยนะ คนอุปถัมภ์ของคุณคือมิตรภาพที่จะส่งเสริมเกื้อกูลให้คุณได้รับโชครับทรัพย์ รับโอกาสดีๆ รับการเงินการทอง เรียกว่าดวงของคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับที่ ดวงของคุณจะต้องเดินทางนะคะ คุณจะต้องเดินทาง คุณจะเดินทาง ทุกๆ ครั้งในการเดินทาง คุณจะได้รับการเงิน รับโอกาสดีๆ โชคเข้ามาอย่างง่ายๆ แล้วก็มี คนที่เข้ามา แบบไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใหม่ๆ คุณก็อาจจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ ที่มาเติมพลังจิตใจ เติมพลังกายของคุณให้คุณมีชีวิตชีวา และนี่ก็คือเป็นไพ่ของผู้ที่อุปถัมภ์ของแม่หญิงพิมคพานันท์นะคะ น้อมรับคำทำนายนะคะ